เลยนะครับ แบบว่าวิ่งสุดชีวิตอะแต่มันก็ยังตามมาทันอยู่ดีครับ พอวิ่งไปวิ่งมาก็เกิดหลงทางนะ แต่คนที่คอยให้ความช่วยเหลือเนี่ยก็ดันกลายเป็นไอ้เจ้าตัวนี้ที่คอยบอก
สวัสดีครับผม ตอนนี้ไม่มี อาร์ โอ จี นะ มีแต่ ASUS ในเครื่องคอมนะ โอเค แล้วก็เครื่องนี้ที่รีวิวเป็น Redmi Turbo สาม นะครับ คืออยู่กับผมมาปีนึงแล้ว ถ่ายหลักๆคือยังใช้เครื่องนี้อยู่นะครับ เป็น Redmi Turbo เพราะว่ามันร้อนน้อยหน่อย เพราะว่า ซี พี ยู มัน ผมว่ามันก็แรงน้อยหน่อยนะ ใช้ตัดคลิปอะช้ากว่า แปดเจ็ดศูนย์ นะ ตัว แปด เอส Gen สาม น่ะ โอเค มันก็โอเคแหละ อืม โอ้ย ลืมใส่แม่เหล็ก นี่ ไวเลส <coughs> โทษครับผม มา จัดเลยดีกว่าวันนี้ จึ๊บ อ่าน่ะ เดี๋ยวว่าจะแคปจอยดูด้วยนะ น่าจะไหวนะครับ แต่ว่า Zenless นี้ผมรอดูแล้วนะ เล่นแบบโหมดใหม่อ่ะ ไม่รอดครับผม มันกินสเปคเกินไปนะ นายรู้ไหม ถ้าเล่นในคอมโอเคเลย ขนาดตัว อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ ยังไหวเลย อ่ะ ลองดูด้วยกัน เอ้า เข้าผิดเกม ไม่เป็นไร เวลาน้อยบ้านไกลรีบไปนะครับ คือพอดีว่าผมทำงานประจำนึกออกไหม แต่ว่าก็อยากรีวิวด้วยนะ เงินเดือนหมื่นกว่าบาทก็ทำให้ผมมีความสุขได้กับมือถือแค่สองสามพันเนี่ยนึกออกไหม เอออยากให้ทุกคนได้เล่นนะครับผม เพราะว่าบางคนน่ะต้องไปหาเครื่องเป็นหมื่นน่ะกว่าจะได้เล่นน่ะ ผมไม่ได้มาหลอกนะ ผมก็ซื้อมาเล่นให้ดูอยู่เนี่ย เฮ้ยไม่เข้าใจจริงๆเลย นี่ถ้าเขาส่งมาให้ผมนะ อาร์ โอ จี อ่ะ ผมรีวิวให้ทั้งปีเลยนะ เขาต้องมีเอเจนซี่อ่ะ เราอยู่คนเดียวไง เราซี่กับใครอ่ะ โอเค อยู่ในเกมดีกว่าครับผม คือผมเล่นเกมที่เล่นอยู่แล้วนะ คือถ้าไปโหลดใหม่ผมไม่มีเวลาแล้วพูดตรงนะครับผม ทำงานประจำมันกินเวลาชีวิตมากเลยอ่ะ ลูกอีกสอง แมวอีกสอง โอ้โห เลอะแยะหมด
Your skills are truly unparalleled. Let's lead all the way.
Stay on his tail, we'll get him! Victory is just around the corner.
ผ่านไปแล้วหนึ่งเกมนะครับ คือเกมเนี้ยผมใช้ Snap เจ็ดหกห้า แปดเจ็ดศูนย์ หรือไม่ก็เนี่ย แปด Gen สาม เนี่ย มันเล่นได้หมดเลยนะ มันลื่นหมดเลย แต่มันต่างแค่เราตั้งค่าได้ไม่ได้นะ คือเครื่องนี้ตั้งค่าได้แบบสูงเลย ก็เหมือนกันแหละกับ แปดเจ็ดศูนย์ น่ะ จะให้ตั้งค่า อาร์ วี หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ได้หรอกนะ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ๆน่ะ มันคุยกับเกมได้ เข้าใจไหม มันรู้จักกันแล้วอ่ะ มันก็จะปรับได้สูงกว่าเดิม อ่ะ เอาตามนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวไปลอง Zenless ต่อแล้วกันนะ คือปีที่แล้วน่ะ Zenless ผมใช้ เอ็กซ์ หก แคปจอมันกระตุกนะ ตัว ตัวนี้นะ เอฟ หก คือ Redmi ผมอ่ะ มันจะเป็น step ที่ดีกว่านิดนึง แต่ว่านั่นแหละครับผม มันก็ยังกระตุกนะเนี่ย พอมาปีนี้ผมว่ากราฟิกมันกินมาเยอะมากเลยนะ แม้กระทั่งเกมนี้ที่ผมบอกว่ากินสเปคน้อยๆอ่ะ มันก็ยังแจ้งเตือนเลยว่าไปเล่นในคอมเถอะ อะไรวะเนี่ย What the fuck ก็ได้ถ้าเล่นในคอมอ่ะ เก้าพัน อ่ะ คอมเล่นได้ทุกเกมอยู่แล้วครับผม มา แต่ว่าวันนี้เล่นมือถือใช่ไหมล่ะ ต่อดีกว่า Zenless ปรับสูงนะครับ แต่ว่าในมือถือมัน render ได้แค่ปานกลางนะ ก็เท่านี้ก็เล่นไม่ค่อยรอดแล้ว เอาจริงๆนะ เล่น Open World ก็ไม่ไหวหรอก
いい球ですわ。
回避だ。
よっ
牽制する。たっぷり遊んでおくれ。
クリーン。
私こそ貴様にとっての終点。弱い子食べられちゃうのさ。はあ、せいや。精密攻撃執行。演武。
私が引き継ぐ。うん。ホームランですわ。
隙あり。このまま押せ。すぐ終わるさ。セキュリティに穴はない。
จริงๆโลผมครบแล้วนะ แต่ว่าผมหลุด rate ซะเลยเนี่ย <laughs> พอตัวใหม่มาหลุด rate อีกแล้วเนี่ย ยี่สวนเนี่ยต้องการอย่างแรงเลยนะ ผมไม่มีตัวเอาไว้ทำ damage กับตัวที่เป็นโล่เยอะอย่างเงี้ยเห็นไหม น้ำแข็งมันก็ต้านนะโอ้โหผมจะร้องไห้ ไม่รู้ทำไงนะ นี่แหละอย่างที่เห็นนะ ผมเล่นในห้องซ้อมมาห้องแคบๆแบบยังไงก็เล่นได้ครับผม แต่ว่าถ้าเป็นแบบห้องกว้างๆแบบห้องลานบอสอะผมว่าจะแคปจอมันเริ่มกระตุกแล้วนะ แต่เล่นเองอะมันลื่นตากว่านะครับ ทำไงได้ล่ะ จอร้อยยี่สิบอะมันก็นั่นแหละ เกมก็พยายามจะให้มันเกินนะ แต่ว่าก็ตามสภาพมือถือนะครับจะให้ร้อยยี่สิบได้ไงอะ หลายคนนะบอกว่าจอมันร้อยไม่ถึงร้อยยี่สิบเขาไม่ซื้อนะ ก็จะบอกอะไรให้นะครับ เกมอะร้อยยี่สิบมันได้สักกี่เกมเชียว ใช่ไหมล่ะ เอาสักหกสิบก็พอแล้ว โอเค ราคานี้เอาสุดเลยเหรอพี่
耐えてみせろ。
待て、危ないよっ。
や、せ、や、え、はあ、や、や。
くーはっよーご飯の時間だよ。
はっ、はっ、え、さ、や、や、終わりだ。
退屈もいいとこ。
この刀に誓おう。
นี่แหละครับตัวอวยผมนะ คือเขาบอกว่าตัวใหม่พลังระดับตัวนี้อะ คือตัวนี้ทำผมผ่านคอนเทนต์ในเกมมาหลายหลายคอนเทนต์มากเลยอ่ะ คือมัน iframe ก็เยอะปาดก็แรงนะ แต่หลังๆมาเขาอยากจะ buff ให้ตัวธาตุอื่นน่ะ เขาจะชอบต้านน้ำแข็งตลอดเลยผมอย่างเซ็งเลยอ่ะ ทำไงได้นะ ก็ต้องเปิดตามไปนะ เหมือนธาตุไฟเอยเอ็ดบี้เอ็ดบี้ตัวสายฟ้าผมบ่นนิดนึงนะ เล่นยังไงก็ไม่แรงครับ ผมก็ปั้นเต็มที่แล้วโหโคตรเปลืองอ่ะ ตอนนี้ผมปั้นเกือบทุกตัวเลยนะ เหมือนเกมรถเมื่อกี้แหละ ผมปั้นเกือบทุกคันเลย คือถ้ามีผมก็จะเล่นนะ แต่ว่าไม่ไหวจริงๆครับผม ขอบ่นหน่อยแล้วกันนะ คือเล่นเล่นมาปีนึงแล้วอ่ะ พูดได้นะ มาต่อกันเลยครับผม ตั้งแต่อัปเดตมานี่ผมยังไม่ได้เลยนะเนี่ย ก็เลยเอามาจัดให้ดูเลยครับผม
はあ、もらい。全部巻き上げる。離れてよ。はあ、やあ、どけ。
อ่า ที่เพิ่มมานะ มันจะนี่ครับ กดง้างไกลนะ เมื่อก่อนมันโดน damage ตอนนี้ไม่โดนแล้ว โอ้แล้วผมมี ซี หนึ่งด้วยโคตรผิวว่ะตอนเนี้ย น่าจะวอร์มพอนะ ไปเจอของจริงเลยดีกว่าครับผม
バイバイ。離れてよ。粉々になれ。おりゃ、離れてよ。はあ。はあ、どけ。はあ、やあ、離れてよ。はあ、どけ。邪魔しないで。
離れてよ。
エレン、交代しましょう。
あっさ。どけ。めんどいな。
เรื่องบังเอิญไม่มีจริง ฉันตั้งใจมาเอาของฟรีอยู่แล้ว จัดไปพวก อย่าขวางแล้วกัน
さっさとやっちゃおう。離れてよ。おりゃ。わかったよ、ボス。どけ。
ただいま。支援いたします。
いい球ですわ。
めんどいな。
โอ้ อันนี้ของเรา เอ้ย ทุกอย่างเป็นของเราหมดเลย จัดไปครับผม น่าจะได้บวกต่อ
上の空。めんど。押し流されろ。
喉を噛みつぶしますよ。
ホームランですわ。
やあ、おらい。
全部巻き上げる。おりゃー、離れてよ。はあはあ、どけ。
เอาเป็นว่าข้ามมาเลยแล้วกันนะ ผมกดรีใหม่แล้วไม่ต้องมาดูแล้ว ผมเล่นใหม่ให้แล้ว แล้วก็มาด่านต่อไปเลย จริงๆแล้วน่าจะสู้ได้นะ แต่ว่ามันพวกนี้มันแอบต้านน้ำแข็งไง ไอ้พวกที่ตัวเล็กๆอ่ะ
めんどい。そりゃ、はあ、刮目なさい。極上の流れ星。じゃあね。邪魔しないで。はあ、ダークトルネード。
受けなさい。
いい球ですわ。
私はチョキ、あんたはパー。全部巻き上げる。
เป็นไงบ้างครับ เอเลนอัปเดตใหม่ แต่ต้องไปหัดเล่นมาก่อนนะ คือมันใช้แบบ parry ปัดป้องได้หมดเลยนะ เวลาปาดนะ แต่ผมอะชอบลืมกดไง จริงๆมันต้องแบบกดค้างไปเลยนะ แต่ผมชอบกดแบบทีเดียวไง ลืมตัว โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าเล่นได้นะครับ ตัวนี้ก็มือถือนะ เป็น Snap แปด เอส Gen สาม นะ คือผมลองดูอย่างนี้นะ คือมันไม่ได้ มันไม่ได้แหลก เอ้ย มันไม่ได้ลื่น แต่มันก็ไม่ได้แหลกนะ ถ้าแคป ไม่แคปจอนะ แต่ถ้าแคปจอมันก็ไม่ค่อยไหวครับผม โอเค ตามนี้นะ ถ้าให้เชียร์จริงๆแล้วไปเล่นพวกตระกูล vivo iQOO ดีกว่า ผมสังเกตดูแล้วนะ เจ็ดหกห้า นี่ที่เล่นไหวอัน ผมลองไปเปิดตัว Gaming Mode เดี๋ยวที่มันไหวนะ เออ เข้าใจไหม คือมันอยู่ที่ระบบนะครับ ส่วนตัวเนี้ย แปดเจ็ดศูนย์ เนี่ย ผมบอกแล้วนะ ไฟก็ดีที่กล้อง อาจจะร้อนนิดนึง แต่ว่าถ้าเรามีพัดลมช่วยก็น่าจะดีขึ้นนะ ใช่ไหมล่ะ คือตัวไหนก็แล้วแต่นะ ตัวแรงกว่านี้ตัว Snap แปด แบบไหนไป Edit ก็แล้วแต่นะ ตัวไหนไหนก็เถอะ ถ้ามันไม่แรงมันก็จะไม่ร้อน ถ้ามันร้อนมันจะแรง เข้าใจไหม ถ้าเราคุมได้อะ เรามันก็จะดี แต่ถ้าเราปล่อยให้มันร้อนไปอะ ไม่ว่าตัวไหนก็แหลกครับผม โอเค ตามนี้นะ เจอกัน ขอบคุณมากครับผม